อสมท PhatthalUNG เสนอรายการ ONTOUR Phatthalung โดยวาทิตปานวานนักศึกษาฝึกประสบการณ์จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา สวัสดีครับคุณผู้ฟังต้อนรับคุณผู้ฟังนะครับเข้าในรายการ ONTOUR Phatthalung นะครับเดินทางมาถึง EP ที่9แล้วนะครับนะเดินทางมาถึง EP ที่9แล้ววันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดคุยกันในเรื่อง EP ของหมอบ้านถ้าคนพัทลุงของคนพัทลุงเนี่ยรู้จักอยู่แล้วหมอบ้านอยู่บันผือหมอบ้านคืออะไรนะครับแต่เหมือนบางคนเนี่ยคือต้องบอกก่อนเลยว่าการรักษากับหมอบ้านเนี่ยก็คือรักษาคนไข้แต่ว่าเจ็บไม่บายเคล็ดคายปวดเมื่อยตามคออะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะว่าด้วยความเดียวคนพัทลุงบ้านเราเนี่ยเป็นเขาเรียกว่า สังคมผู้สูงอายุเนี่ยเยอะนะครับแล้วก็โดยว่าทิศเนี่ยก็พ่อแม่เนี่ยเป็นผู้สูงอายุก็คือเป็นลูกหลงของบ้านนะครับก็คืออาจจะรู้เรื่องคนแก่คนสมัยก่อนสักนิดนะครับนะใน EP นี้เนี่ยคือจะโอกว่าฉับและฉับพืชและทีนี้เรื่องคนแก่พอป้ากับมาพ่อกับแม่คือแก่แล้วนะครับนะแล้วก็ได้ยินว่าการ แรงของ ในสมัยก่อนเนี่ยปันผืนนะครับเหมือนชาวบ้านต่างๆเนี่ยนะครับก็ จะมีแบบว่าการเคล็ดการเจ็บไข้ไม่บายเนี่ยบางที่ก็หลักสมัยก่อนเนี่ยคือต้องบอกว่าเขาไม่ได้เดินทางไปหาหมอหลวงหรือตามโรงพยาบาลนะครับเพราะว่าด้วยการเดินทางต่างๆเนี่ยมันไม่อำนวยความสะดวกนะครับนะและก็จะมีหมอบ้านผู้ที่ชำนาญเชี่ยวชาญในเรื่องการบีบการเคล็ดการเมื่อยอะไรไปเนี่ยนะแล้วก็หยิบยกมาให้นะครับในพัทลุงเนี่ยใครที่ว่าฟังอยู่ว่าโอ้แม่เคล็ดเลยนี่แม่กินยาแล้วก็ไม่หายที่นะครับคือจะบอกว่าที่เอามาเนี่ยคือรักษาหายนะครับมีคนรักษาหายแล้วก็เคล็ดเมื่อหน้าบ่าวเนี่ยเป็นอัมพฤกษ์นะครับอัมพฤกษ์เขาเรียกว่าเส้นเลือดในสมองแตกนะครับแล้วก็เป็นอัมพฤกษ์ก็ไปบีบกับหมอ เขาเรียกว่า บีบกับบังมานนะครับบ้านโยดานโหลด หมอบังมานบ้านโยดานโหลดนะครับหมอบ้านนี้แหละบ้านโยดานโหลดอำเภอตะโหมดจังหวัดพัทลุงนะครับนะลองแล่นะครับนะว่าใครแต่ว่าอยากจะ ไปพาไปบีบเล่ที่มันแคดใส่แต่มันแคดแต่ว่ากินยาแล้วก็ไม่หายลองไปเล่นะครับบางที่เนี่ยหมอบ้านเนี่ยเขาก็จะมีความชำนาญในการจับเส้นหรือว่ายาที่ก็ต้มขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับเพื่อรักษา การเคล็ดคอด้วยมีน้ำมันอะไรต่างๆเนี่ยหมอบ้านก็จะมีความชำนาญอันนี้เนี่ย ก็จะเป็นอีกทางเลือกนึงนะครับนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหม้อพงนะครับหม้อพงเนี่ยอยู่ อยู่บางแก้วนะครับอยู่บางแก้วหมอพงเนี่ยอยู่เขาเรียกว่าซอบถวดนะอยู่หมู่ที่12ซอบถวดอยู่หมู่ที่12อำเภอบางแก้วจังหวัด PhatthalUNG ลองไปแล่แต่ต้นส้นซอบถวดนะไปถามชาวบ้านแล้วต่างซองนะไปถามชาวบ้านเลยว่าหมาหมอพงหมาหมอพงเขาก็จะบอกเพราะว่าหมอพงเนี่ยเป็นหมอที่ดังมากๆนะครับนะแล้วก็ คุณแม่ว่าทิตย์เนี่ยก็ใช้บริการอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็ดีขึ้นมากๆเลยนะครับนะดีขึ้นมากๆเพราะว่ากินยามาไล่ทีไล่คลินิกต่างๆมันไม่หายสักทีไม่รู้ใส่แต่พอได้หมอบ้านก็อาการดีขึ้นอย่างชัวร์ขึ้นนะก็โอเคใครแต่ว่าชอบหรือว่ามันเป็นกับความสะดวกใจละกันนะครับนะใครที่ว่าสะดวกใจที่จะไปรักษากับหมอบ้านไอ้หมอบ้านเล่เนี่ยบางทีราคาอะไรมันก็ไม่ได้แพงมากนะครับนะบางคนบีบเบอร์ละบางคนไม่ได้คิดตังค์บางคนก็คือก็ถือว่า ช่วยเขาเรียกว่าช่วยมนุษย์อะนะช่วยประชาช่วยคนบ้านเดียวกันนั้น ก็บางคนก็ให้ขาหมอขาครูอะไรแบบเนี้ยนะขาหมอขาบีบขาเวลาบางคนก็ให้ตามศรัทธาได้เลยนะครับนะแล้วก็บางคนก็บีบเบอร์ละ100นะครับเบอร์ละ100บางคนให้300บางคนให้500บางคนทุกข์ใจมากให้มากว่ากันไปตามเป็นเรื่องเป็นราวนะครับผม แล้วก็หมอบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่กับ คนบ้านเราเนี่ยมาตั้งแต่นานเลยแล้วก็มีหลากหลายทีมีอีกหลายทีหรือว่าใครมีที่ไหนก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้และนะว่าที่ไหนเข้ามาแชร์ความรู้กันได้เพื่อว่าใครไปรักษาที่ไหนเคที่ไหนไปที่นั่นนะครับนะแล้วก็ EP นี้เนี่ยหวังว่าคุณผู้ฟังเนี่ยให้แคทกันเลยนะลองไปตามหากันเลยว่าหมอบ้านเนี่ยไปลองเล่นสักที่ที่เห็นว่าทิศบอกว่าดีจังที่นั่นหมอพงนะครับกับบักมานนะครับนะลองไปแลกกับผม กาหมดเวลานะครับอยู่ในช่วงท้ายรายการคุณผู้ฟัง ก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับเจอกันได้ไหมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17:10 น.จนถึง 17:20 น.นะครับน่าจะเจอกันได้ทุกวันเลยวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับกามีหมายเช็คอินกันตลอดเลยว่าพาไปไหนในจังหวัด PhatthalUNG ของเรานะครับนะขอบคุณมากๆครับผมที่อยู่ฟังกันใน EP นี้นะครับแล้วก็เจอกันได้ไหมในวันหน้านะครับนะขอบคุณและสวัสดีครับ